ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดมีบริษัทเทคโนโลยีออกแบบสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่แบบล้ำสุดๆ ฟีเจอร์เด็ดมาก ดีไซน์ก็สวย แต่ก่อนที่จะได้วางขายด้วยซ้ำ อยู่ๆ บริษัทก็ประกาศยกเลิกการผลิตไปเลย มันเกิดอะไรขึ้น นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุตินะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดกับ Meizu 22 Air เมื่อต้นปี 2026 นี้เอง และสาเหตุก็ไม่ใช่เพราะดีไซน์ไม่ดี หรือมีข้อบกพร่องอะไรเลยนะครับ แต่เป็นเพราะชิ้นส่วนเล็กๆ ชิ้นเดียวข้างใน ราคาของมันพุ่งสูงขึ้นจนน่าตกใจ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งครับ เพราะข้างใต้มันคือสัญญาณของวิกฤตที่ใหญ่กว่านั้นมาก ที่กำลังเขย่าราคาของทั้งสมาร์ทโฟนและก็คอมพิวเตอร์ทั่วโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นมายังไง แล้วทำไมความคลั่งไคล้ใน AI ถึงอาจเป็นตัวการที่ทำให้โทรศัพท์เครื่องต่อไปในมือเรา แพงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า ตัวการจริงๆ เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในโรงงานผลิตโทรศัพท์เลยด้วยซ้ำ แต่อยู่ใน Data Center ขนาดยักษ์ที่ไหนสักแห่งในโลกที่กำลังฝึก AI กันอยู่ คือต้นตอของวิกฤตครั้งนี้ มันมาจากการเติบโตแบบก้าวกระโดดของเทคโนโลยี AI ค่ะ พอกระแส AI มันบูมขึ้นมา ความต้องการชิปหน่วยความจำประสิทธิภาพสูง หรือที่เรียกว่า HBM High Bandwidth Memory นะคะสำหรับใช้ในเซิร์ฟเวอร์พวกนั้นก็พุ่งสูงขึ้นมหาศาลแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนเลย
เดี๋ยวนะครับ HBM HBM นี่มันต่างจาก RAM ในมือถือหรือคอมพิวเตอร์ของเรายังไงนะ
โอ้ต่างกันเยอะเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมติว่ามีโรงงานทำขนมปังที่เก่งมากๆ ปกติเขาทำขนมปังปอนด์ขายคนทั่วไป อันนั้นก็คือชิปหน่วยความจำ DRAM ที่เราใช้กันอยู่ แต่จู่ๆก็มีออเดอร์เค้กแต่งงาน 10 ชั้นสุดหรูเข้ามาเยอะมาก ซึ่งเค้กแต่งงานเนี่ยก็เปรียบเหมือนชิป HBM ค่ะ คือมันใช้ทั้งแป้ง ทั้งเวลาแล้วก็ฝีมือมากกว่าขนมปังปอนด์ธรรมดาเยอะมาก พอโรงงานหันไปทุ่มกำลังการผลิตเพื่อทำเค้กที่กำไรดีกว่า ให้ลูกค้ารายใหญ่อย่าง Nvidia Google Microsoft ขนมปังปอนด์ที่เคยมีเต็มร้านก็เลยขาดตลาดไปเลย หรือไม่ก็ต้องขึ้นราคา นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ผลิตชิปยักษ์ใหญ่อย่าง Samsung SK Hynix แล้วก็ Micron นี่ตอนนี้
โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดมากเลยครับ แสดงว่าเวเฟอร์ซิลิคอนทุกแผ่นที่ถูกดึงไปผลิต HBM ให้กับโลก AI ก็คือเวเฟอร์ที่หายไปจากตลาดผู้บริโภคอย่างเราๆสินะครับ แล้วสถานการณ์นี้มันรุนแรงแค่ไหนครับ พอจะมีตัวเลขที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ
มีค่ะ แล้วตัวเลขก็น่าตกใจทีเดียว ถ้าเราดูราคาชิป DRAM DDR5 ขนาด 16 จิกไบต์ซึ่งเป็นชิ้นส่วนมาตรฐานในอุปกรณ์รุ่นใหม่ ๆ นะคะ ราคาของมันพุ่งขึ้นจากประมาณ 6.84 ดอลลาร์ ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2025 ไปอยู่ที่ประมาณ 27.20 ดอลลาร์ในไตรมาสสุดท้ายของปีเดียวกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ จาก 6 ไป 27 ดอลลาร์ นี่มันเพิ่มขึ้นเกือบ 300%ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเองหรอครับ นี่มันคือต้นทุนที่เพิ่มขึ้น 20 ดอลลาร์ต่อชิปเลยนะ ถ้ามือถือระดับกลางๆใช้สัก 4 ชิ้น นี่ต้นทุนเฉพาะค่าแรมก็พุ่งไปเกือบ 3,000 บาทต่อเครื่องเลยนะ แบบนี้ผู้ผลิตจะทำยังไงครับ ผลักภาระให้ผู้บริโภคทั้งหมดเลยหรือ
นั่นแหละค่ะ คือปัญหาใหญ่เลย ในสมาร์ทโฟนระดับกลางตอนนี้ต้นทุนของหน่วยความจำอย่างเดียวคิดเป็นสัดส่วนถึง 15-20%ของต้นทุนทั้งหมดไปแล้ว จากเดิมที่เคยเป็นแค่ส่วนเล็กๆ น้อยๆ เอง นี่คือแรงกดดันมหาศาลสำหรับผู้ผลิตทุกรายเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนัก นอกจากจะต้องหาทางส่งต่อต้นทุนนี้มายังผู้บริโภคไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
พอฟังแบบนี้แล้วก็นึกขึ้นมาได้เลยมิน่าล่ะครับ ตอนผมจะอัปเกรดแรมคอมพิวเตอร์เมื่อปลายปีที่แล้ว ราคาถึงได้พุ่งไปขนาดนั้น ตอนแรกนึกว่าร้านค้าขึ้นราคาเองซะอีก ที่แท้มันเป็นปัญหาระดับโลกนี่เอง ซึ่งวิกฤตแบบนี้ก็น่าจะส่งผลกระทบกับทุกบริษัท แต่ผมว่าบริษัทที่มีแนวทางการทำธุรกิจต่างกัน ก็น่าจะรับมือได้ไม่เหมือนกันแน่ ๆ ลองมาดูเคสที่น่าสนใจอย่างสองยักษ์ใหญ่ของจีนอย่างหัวเว่ยกับเสี่ยวมี่ดีไหมครับ สองเจ้านี้โมเดลธุรกิจต่างกันคนละขั้วเลย
เป็นประเด็นที่ดีมากค่ะ เพราะ 2 บริษัทนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนของ 2 กลยุทธ์ที่ต่างๆ กันอย่างสิ้นเชิง ถ้าเราดูจากการวิเคราะห์สิทธิบัตรแล้วก็โครงสร้าง R&D นะคะ เราจะเห็นว่าหัวเว่ยใช้โมเดลที่เรียกว่า vertical integration หรือถ้าพูดภาษาบ้านๆ ก็คือทำทุกอย่างในบ้านตัวเอง ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย พยายามพัฒนาเทคโนโลยีหลักๆ ด้วยตัวเอง มีสิทธิบัตรในมือมหาศาล โครงสร้างการวิจัยและพัฒนาของเขาแข็งแกร่ง แล้วก็ลงทุนมานานหลายสิบปี มันเหมือนกับสร้างป้อมปราการที่แข็งแรงทำให้มีความทนทานต่อความผันผวนของตลาดชิ้นส่วนภายนอกได้ดีกว่าค่ะ
แต่เดี๋ยวนะครับ กลยุทธ์แบบกูเวยมันดูเหมือนจะช้าแล้วก็อุ้ยอ้ายกว่าหรือเปล่า ในขณะที่เชลมี่ที่ใช้โมเดลจ้างคนอื่นผลิต หรือ outsource เนี่ย มันดูคล่องตัวแล้วก็เติบโตได้เร็วกว่ามากในช่วงที่ผ่านมา
ถูกต้องเลยค่ะ โมเดลของ Xiaomi ที่เรียกว่า horizontal specialization หรือการขยายตัวแนวนอน คือการเน้นสร้างแบรนด์กับการตลาด แล้วไปจับมือกับพาร์ทเนอร์ที่เก่งในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นโรงงานประกอบ หรือบริษัทชิปอย่าง Qualcomm หรือ MediaTek วิธีนี้ทำให้เขาโตเร็วเหมือนติดจรวดในช่วงแรก ๆ แล้วก็ทำราคาได้ดีมาก แต่จุดแข็งนี้ก็กลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดเมื่อเกิดวิกฤตในห่วงโซ่อุปทานแบบนี้ขึ้นมา เพราะเขาไม่มีอำนาจต่อรองมากนัก เขาเป็น price taker อะค่ะ ถ้าซัพพลายเออร์ขึ้นราคามาเขาก็แทบไม่มีทางเลือกอื่น ในขณะที่หัวเว่ยถึงแม้จะโดนมาตรการคว่ำบาตร แต่การที่เขามีเทคโนโลยีของตัวเองอย่างชิปคิริน มันทำให้เขามีไพ่ในมือไว้ต่อรอง หรืออย่างน้อยก็มีความเข้าใจในเทคโนโลยีลึกซึ้งพอที่จะหาทางออกอื่นได้ดีกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือในยามปกติ โมเดลของ Xiaomi อาจจะดูฉลาดแล้วก็มีประสิทธิภาพกว่า แต่ในยามวิกฤตการมีทุกอย่างในมือแบบหัวเว่ยแม้จะดูไม่เซ็กซี่เท่า แต่มันคือเกราะป้องกันตัวที่ดีที่สุด ถ้ายักษ์ใหญ่อย่าง Xiaomi ที่พึ่งพาคนอื่นยังเปราะบางขนาดนี้ บริษัทที่เล็กกว่าอย่าง Meizu ก็คงต้องพูดถึงเลยสิครับ นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจทำอะไรที่มันเด็ดขาดไปเลย
ใช่ค่ะ วิกฤตครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องที่ต้องปรับตัวสำหรับ Meizu แต่มันเป็นเรื่องของความเป็นความตายของบริษัทเลย ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ คือการประกาศถอนตัวออกจากตลาดสมาร์ทโฟนแบบดั้งเดิมทั้งหมด เพื่อทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดไปกับเทคโนโลยี AI หรือที่เขาเรียกว่า All in AI
โห ทิ้งตลาดที่ตัวเองสร้างชื่อมากับมือไปเลยล่ะครับ ฟังดูเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงสุดๆ ไปเลยนะ
เสี่ยงมากค่ะ แต่มันไม่ใช่การตัดสินใจแบบฉุกละหุกสักทีเดียว จริง ๆ แล้วมันเป็นแผนที่เริ่มวางเค้าโครงไว้ตั้งแต่ปี 2024 หลังจากที่ Geely Holding Group ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Volvo แล้วก็เป็นยักษ์ใหญ่ในวงการยานยนต์ เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Meizu แต่แน่นอนว่าวิกฤตราคาหน่วยความจำที่พุ่งสูงขึ้นนี้ คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้แผนนี้ต้องถูกเร่งให้เร็วขึ้น แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจยกเลิก Meizu 22 Air ในที่สุด คือแทนที่จะทนขาดทุนสู้ในตลาดที่เลือดสาดอยู่แล้ว เขาก็เลือกที่จะกระโดดไปสู่สนามใหม่ที่เขามองว่าเป็นอนาคตเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วทิศทางใหม่ของ Meizu การ All in AI ของพวกเขาหน้าตาเป็นแบบไหนครับ คือเขาจะไปทำอะไรต่อ
พวกเขาเปลี่ยนโมเดลธุรกิจไปเลยค่ะ อย่างแรกคือนำสมบัติล้ำค่าที่สุดที่ตัวเองมีอยู่ นั่นก็คือระบบปฏิบัติการ Flyme OS ที่สั่งสมประสบการณ์มานานหลายสิบปี ไปต่อยอดเป็นระบบปฏิบัติการในรถยนต์ที่ชื่อว่า Flyme Auto ให้กับรถยนต์ในเครือจีลี่ ซึ่งนี่คือการใช้จุดแข็งเดิมที่มีอยู่ไปสู่ตลาดใหม่ที่ใหญ่และมีอนาคตกว่ามาก
จากโทรศัพท์สู่รถยนต์โดยตรงเลย เป็นการเคลื่อนไหวที่ฉลาดมาก เพราะรถยนต์ยุคใหม่ก็คือคอมพิวเตอร์ติดล้อนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ และอย่างที่ 2 คือ พวกเขาไม่ได้ทิ้งฮาร์ดแวร์ไปซะทีเดียว แต่เปลี่ยนไปพัฒนาฮาร์ดแวร์ที่เน้น AI เป็นศูนย์กลางแทน อย่างอุปกรณ์ที่เปิดตัวมาพร้อมกันอย่าง Meizu 22 Next AI Cube ซึ่งเป็นเหมือนอุปกรณ์ AI ขนาดเล็กพกพาได้ รองรับ 5G ทำงานเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะส่วนตัว สั่งการด้วยเสียงเป็นหลัก ไม่ได้มีหน้าจอใหญ่ ๆ เหมือนสมาร์ทโฟนอีกต่อไป นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากบริษัทที่ขายเครื่องโทรศัพท์ ไปสู่บริษัทที่ขายประสบการณ์และ Ecosystem ของ AI โดยมี Geely เป็น backup ที่แข็งแกร่งคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังค่ะ
ฟังดูแล้ว Meizu นี่คือเล่นท่ายากเลยนะครับ พลิกบริษัทหนีตายกันเลยทีเดียว แต่พอฟังดูแล้วก็เข้าใจได้ เพราะถ้าขนาดกลางยังลำบากขนาดนี้ แล้วผู้บริโภคปลายทางอย่างเราๆล่ะครับ จะโดนผลกระทบจากวิกฤตชิปครั้งนี้เต็มๆเลยไหม ในภาพรวมเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
โดนเต็มๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคมีหลายด้าน อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือราคาสูงขึ้น สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อปทุกอย่างที่ต้องใช้ชิปหน่วยความจำจะมีราคาสูงขึ้นทั้งหมด มีการคาดการณ์ว่าราคาขายเฉลี่ยของสมาร์ทโฟนอย่างเดียวอาจเพิ่มขึ้น 3-8%ภายในปี 2026 นี้ค่ะ
ซึ่งนั่นแปลว่าถ้าเราจะซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่สเปคเท่าเดิม เราอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้น หรือถ้าผู้ผลิตอยากจะรักษาราคาเดิมไว้ ก็อาจจะต้องไปลดสเปคอย่างอื่นแทน เช่นกล้องหรือหน้าจอ เพื่อมาชดเชยต้นทุนแรมที่แพงขึ้น แบบนี้หรือเปล่าครับ
ถูกเผงเลยค่ะ นั่นคือผลกระทบข้อที่ 2 และ 3 ที่จะตามมา คือ 1. การอัปเกรดที่ช้าลง ผู้คนอาจจะตัดสินใจใช้เครื่องเก่านานขึ้น เพราะเครื่องใหม่ราคาแพงเกินไป และ 2. ในโทรศัพท์กลุ่มราคาประหยัดถึงระดับกลาง เราอาจจะได้เห็นสเปคที่ดูแปลกๆ หรือเป็นการถอยหลังลงคลองในบางจุด ผู้ผลิตอาจต้องยอมลดคุณภาพกล้องหรือหน้าจอลง เพื่อให้ยังสามารถใส่แรมในปริมาณที่จำเป็นต่อการใช้งานได้โดยที่ต้นทุนไม่บานปลายจนเกินไป
และสถานการณ์ฝันร้ายของผู้บริโภคแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนครับ พอจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างไหมครับ
ภาวะขาดแคลนและราคาแพงนี้ คาดว่าจะดำเนินต่อไปจนถึงช่วงปี 2027 หรืออาจจะลากยาวไปถึงปี 2028 เลยค่ะ กว่าที่โรงงานผลิตชิปแห่งใหม่ๆ ที่บรรดาผู้ผลิตกำลังทุ่มเงินลงทุนสร้างกันอยู่ตอนนี้ จะสร้างเสร็จแล้วก็เริ่มดำเนินการผลิตได้เต็มกำลัง เพื่อตอบสนองความต้องการมหาศาลทั้งจากฝั่ง AI แล้วก็ฝั่งผู้บริโภคได้ทันท่วงที เรายังต้องอยู่ในสภาวะเค้กแต่งงานแย่งแป้งขนมปังปอนด์แบบนี้ ไปอีกอย่างน้อยๆ 2-3 ปีค่ะ
น่าคิดจริง ๆ นะครับว่า การปฏิวัติทางเทคโนโลยี AI ที่เราต่างคาดหวังว่าจะเข้ามาทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น เปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น กลับกลายเป็นว่าในระยะสั้น มันกำลังทำให้อุปกรณ์พื้นฐานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันมีราคาแพงขึ้น และอาจจะมีสเปคที่ด้อยลงด้วยซ้ำเป็นผลกระทบข้างเคียงที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลย
วิกฤตครั้งนี้มันกำลังเบลอเส้นแบ่งระหว่างบริษัทฮาร์ดแวร์กับบริษัทซอฟต์แวร์และ AI ให้จางลงไปทุกทีค่ะ กรณีของ Meizu แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การอยู่รอดในยุคต่อไปอาจจะไม่ใช่แค่การสร้างโทรศัพท์ที่ดีกว่าคู่แข่ง แต่คือการนิยามตัวเองใหม่ทั้งหมดเลย และนี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะคะว่า อนาคตของวงการเทคโนโลยีที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์ชิ้นใหม่ ๆ แต่อยู่ที่ประสบการณ์ของ AI ที่เชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกัน ใช่หรือไม่
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย และเจอกันในคลิปต่อไป